ครับ สวัสดีนะครับ ผมจากร้านปลาไว อะไหล่งานเชื่อมนะครับ อ่าก่อนจะไปส่งเครื่องให้ลูกค้า ทางร้านเราจะมีการ test เครื่องให้อยู่เสมอนะครับผม อ่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง Rilon สองห้าศูนย์ S นะครับผม เป็นเครื่องเกรดอุตสาหกรรมนะครับ จะเป็นเครื่องยอดนิยมอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดไปตามโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ เนี่ย จะพบเห็นยี่ห้ออยู่นี้อยู่ พอสมควรนะครับผม ก็มีอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อ่านะฮะอันนี้ เก ซี โอ ทู เนี่ยนะครับเป็นแบบฮีตเตอร์นะครับไป สองร้อยยี่สิบ นะครับก็ผมก็สามารถมาเสียบเข้ากับหลังเครื่องนี้ได้เลยนะครับผม ครับ อ่าก็ดูประสิทธิภาพ ฟังเสียงแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะนิ่มนะครับผม ผมก็มาต่อที่โรงงานลูกค้าเลยนะครับผมนี่เพิ่งแกะกล่องมาเลยนะครับ อ่าก็อาจจะมีสะดุดอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่ายังอาจจะปรับไฟไม่ค่อยลงตัวอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าเป็นเนี่ยเพิ่งลงมาเลยแกะกล่องมาเลยครับผม แล้วก็เนี่ยลองเครื่องเลยนะครับผม นะครับ ก็หลังจากส่งแล้วลูกค้าพึงพอใจกับสินค้าเครื่องเชื่อมรายการนี้มากนะครับผม